ยินดีต้อนรับเข้าสู่ วังซิมูเลเตอร์นะครับ ผมก็เพิ่งเล่นนะครับ ผมก็ ผมก็ไปฟาร์มพวกกุญแจตรงนั้นมา โดยที่ผม ไปฟาร์มมานิดนึงไม่เป็นไรหรอกนะคน แต่ประตูนั้นผมยังเปิดไม่ได้นะครับทุกคน น้ำอะไรวะ อะไรกันนั้นเนี่ยทุกคน ไปลุย นี่ผมฟาร์มไว้ตรงนี้ ทุกคนครับอย่าด่าผมเลยนะครับ อันนี้คืออันแท้เลยนะครับ อันนี้ของแท้อันนี้ไม่ใช่ของปลอมนะครับ โห อันนี้ของแท้นะครับ เป้าหมายนั่นก็คือ วิธีการเปิด ประตูเมืองญี่ปุ่น เอ๊ะ ประตูข้างบน โหเก็บหน่อยละกัน เหมือนว่าตรงนี้ต้องรออันเอนะ เท่าที่ผมดูในคลิปมาเหมือนผมต้อง ชิบหายแล้ว หนีสิครับทุกคนจะรออะไร ซอยจุเลย ซอยจุเดี๋ยวนี้ ซอยจุ ผมใช้หุ่นยนต์ผมดีกว่า เออ ชิบ ซอยจุหนีก่อน โอ้ โอ้เหมือนทุกคนผมจะยิงตายแล้ว มันจะมีสมบัติด้วยนะครับ ผมได้ปืนมานะครับทุกคน เหมือนว่าที่นี่จะมีรถไฟด้วย แต่รถไฟนั้นผมเป็น ผู้ช่วยรถไฟไฟฟ้า ผมช่วยเองอ้าว เอาไหม ผมช่วยเองตูม หมัดผม รัว ดูหมัดผม ดูหมัดผมสิครับทุกคน ผมจะแบบนี้ให้ดู เห็นหมัดผมไหม แล้วแล้วทุกคนได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินเสียงไหมครับ เหมือนผมจะยังจัดการตึกนี้ไม่ได้โอ้โห รถนี้สบายแน่นอน ไกลกว่านี้หน่อยนะครับทุกคน โอ้ทุกคนมีสมบัติด้วย ผมผมได้ปืนใหม่มาแล้ว เออทุกคนและตามช่องเลย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดอยากให้ผมทำถึง อี พี สามนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะครับ แต่โรบอกที่แล้วเดี๋ยวผมค่อยทำ คลิปหน้านะครับ ทุกคนผมได้สมบัติอีกแล้วนะครับทุกคน มันผมได้จะได้ปืนซ้ำ ไอ้นี่นี่หน้ามันไส้เหลือเกิน โอ้โห มีรถไฟไหม อ่ะค่อยๆมา เองโดนรถไฟชนแน่ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน ผมได้ยินไป อุ้ยทุกคนผมได้กุญแจ ผมไม่รู้อุ้ยเอ้ย มันต้องต่อยทำไมเนี่ย โอ้ยวิญญาณละปานนะผมเนี่ย โอ้ตั้งแต่เริ่มมาผมยังไม่ได้เก็บอันนี้เลยนะครับทุกคน นี่เก็บอันนี้ก่อนด้วย ผมว่าปืนก๊อป คงไม่มีประโยชน์แล้วมั้ง โอ้โห ไอ้โคนี่โคล่ามา ผมจะไหวไหมเนี่ย นั่นร้อยผมร่างอัปเกรดเต็มแล้วกัน เดี๋ยวผมจะฟาร์มก่อนนะครับทุกคน คลิปนี้อาจจะยาวถึงยี่สิบนาทีเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดสั้นกว่ายี่สิบ อี พี ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ทุกคนครับผมซื้อสมบัติอีกแล้วนะครับ ทำไมผมได้ของซ้ำเนี่ย โอ้ผมจะไปต่อยเสียเวลาทำไมจริงไหมครับทุกคน ยิงตั้งแต่แรกถูกโอ้โห โอ้ เห็นเลือดที่ขึ้นไหมเมื่อกี้ ไหนพวกแก ยิงมันเลย แค่นี้ใช่ไหม พวกมึงมีแค่นี้จริงใช่ไหม อีกสิบนาทีหรือเปล่า ทุกคน เมื่อกี้ผมพูดพ่อผมนะครับ เฮ้ย มันเจ๊คนนี้เขามีเต้านมนะ เอิมแสกปวดหัว คนมีหัวแก้ว กวางเหรอครับ ไหนลองดูสิครับ เฮ้ย กดอุ้ยโอ้โห โอ้โห <laughs> เป็นขาผมไหมครับ เอ้ยเพื่อน เงิน ปืน เป้าหมายในคลิปนี้นั่นก็คือ ฆ่าไหมร็อกกี้ เพื่อมาเปิดประตู งานเมืองญี่ปุ่น คลิปนี้ยาวถึงสิบ จริงผมได้แค่สิบแปดนาทีผมถามพ่อของผมแล้วนะครับ ทุกคนผมได้กุญแจสามอันแล้ว ผมจะลอง ไปกดล็อกเจ้าปลานั่นดู ผมยังไม่รู้เลยเจ้าปลานั่นมันมีประโยชน์อะไร โอ้โหถึงพอดีเลยนะครับ อุ้ยมันที่เป็นอะไรปลาก็ปลา เฮ้ยทุกคนผมมีปลารอบตัว อ่ะ อ่ะ เสียงอะไร ว่าและเสียงอะไร ไอ้บักคุณนี่นี่ จะตามมา นี่คนจริงเหรอครับทุกคน เฮ้ยผมจำได้นะในนี้มีของเหมือนกัน นี่ไงทุกคนปืนที่ผมยังไม่ได้ ทุกคนดาดดีผมยังไม่ผ่านเลย โคล่าไม้ผมจะสู้ผ่านไหมเนี่ย อะไรเอโคล่ามาร์มองหน้าตามติดเลยนะเรา เป้า เป้าหมายต่อไป มีพังบ้านให้ได้มากที่สุดเลยแล้วกัน แป๊บนะ ซามูไรใช่ไหม ปืนปืนเอเคเหรอครับทุกคน ทุกคนครับ เหมือนผมว่า เหมือนผมว่ากล่องทองมันจะออกง่ายขึ้นกันนะครับทุกคน เอ้ยทำไมมันไม่ขึ้นดาบซามูไรเลยอ่ะ หรือว่ามันอยู่แถวๆตามแบบเอ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย อืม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  ทุกคน ผมเจอดาบซามูไรโอ้โห อย่าเลยเพื่อน วางข้างๆ งโคลามาส ฝากหน่อยนะ เราวนไปฝากด้านบน ตึกโคลามาสดีกว่านะครับทุกคน โคลามาสฉันฝากดาบซามูไร ไว้ที่นายด้วยนะ ทุกคน มันผมจะฆ่าง่ายมามากเลยนะครับทุกคน ฆ่าง่ายสุดๆเลย ผมสงสัยจังเลยวัวยักษ์นี่ฆ่าได้เปล่าอ่ะ วัวยักษ์ ฆ่าได้ด้วยทุกคนโอ้โหฆ่าง่ายด้วย ถือได้ไหมเนี่ย ถือไม่ได้แต่พาวัวลอยได้ทุกคน วัวบินได้ ผมสงสัยจังเลย ไอ้เครื่องบินนี่มันนั่งได้ไหมเนี่ย แอมมันบินวนไปโอ้โหอย่าอย่าอย่าไปชนพี่โคล่ามา โอ้อันนี้ผมจะจะมาเก็บดาบซามูไรนะ แต่ผมจะลองมายืนบนนี้ดู ถามว่าผมยืนทำไมเหรอ ผมจะลองดู นะผมยืนแล้ว โอเคพอ พอผม พอผมรู้ได้เลย พอกระโดดแล้วมันไปทาง ทุกคนเมื่อกี้ผมแบตผมเคยหมดเลย แต่ผมก็จะทำคลิปคู่ต่อไป สีมันจัง ทุกคน ผมยิงไม่โดนเลยสักรอบ ทุกคนถ้าเกิดมันโจมตีได้ก็อย่าลืมบอกผมนะครับ ไอโคล่ามาร์ท ไอโคล่ามาร์ทร่างซูเปอร์แมนหรือเปล่าเนี่ย ถ้าที่ผมดูในคลิปเหมือนโคล่ามาร์ทนะ สามารถปล่อยแสงเลเซอร์จากตาได้นะครับ สามารถปล่อยแสงได้นะครับ แล้วกุญแจเขาก็ให้มาทำไมก็ไม่รู้ ผมว่า อี พี นี้อาจจะฆ่าเป้าหมาย อาจจะไปถึงเป้าหมายด็อกกี้ไม่ถึงนะครับ ผมก็ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดไปไม่ถึง แล้วมันให้ คุณแล้วมาแล้วโหอย่าเลยทุกคน ทำอะไรเมืองญี่ปุ่นดีไหม ทำลายเมืองญี่ปุ่น และเราจะเข้ามิติยังไง ถ้าเราทำลายแล้ว แล้วอย่าเลย นี่อะไรอ่ะ ท่อยางเหรอ ท่อระเบิดเหรอ รู้ไหมผมทำอะไรทำไมผมต้องพังบ้าน ป๊อกเกตฟรีผมจะได้แล้ว แคปเจอร์จะยิงไหม โอ้โหมาแล้ว แล้วก็ตายผมปืนเลเซอร์ โหมดนี้แหละยังยาก ไหม ซอยจู ปัญหาที่มันขี้โกงนั่นก็คือ มันสามารถ มันสามารถเล็งตอนอันนี้ได้ เย้เบบี้ เย้ ทุกคนดูเดือดมาก ผมใช้แผนนี้แหละ เจ็ดวิ เป้าหมายต่อไปเป็นเป้าหมาย B เหรอ เป้าหมาย B เป้าหมายคือเป้าหมาย B มันคือเป้าหมายอะไรอ่ะ ปกติผมถึงแค่เป้าหมาย C แล้วก็ผมหลุดออกจากเกม แต่อันนี้ผมไม่หลุด งั้นผมไม่เก็บหีบสมบัติโอ้โหจะไปเสียเวลาเขาทำไม เดี๋ยวไปทำลายตึกโคล่ามาร์คเลย ถ้าไปทำลายได้แล้วไอ้โคล่ามาร์คมันจะเป็นยังไงวะ ถ้าเกิด damage ขึ้น ไอ้โคล่ามาร์คมัน ถ้าเกิดผมดาเอาดูนะ ถ้าเกิดมันทำลายได้นะ ไอ้โคล่ามาร์คมันยิงลำแสงไม่ค่าดวงตาใส่ผมแน่เลย เกรดบีนี่ได้ยากมาก ถ้าเกิดมันไม่ได้เรียกว่าเกรดหรือมันเรียกว่าอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ทุกคนครับ เกรดบีฟาร์มนานมากเลยนะครับทุกคน ทุกคนว่าเกรดบีจะมีอะไร ผมเดาว่า ไอหมาด็อกกี้มันโผล่มาแน่เลย ผมไม่เก็บอะไรแล้ว ไม่สนใจอะไรเลยทุกคน การเกรด ดูฟรีเกรดบี ทุกคนเกรดบีคือหมาด็อกกี้ จริงด้วย โอ้โห ด็อกกี้นายมาแล้วใช่ไหม อยู่ไหน เพื่อนนั่งรอตรงนั้นแหละ เดี๋ยวฉันซอยวิ่งซอยจุไปหา เพื่อน ฉันมาหานายแล้ว มาเลย เฮ้ย เป็นจริงด้วย จะไป รวมร่าง โอ้ โห เฮ้ย เฮ้ย ขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย วิ่งหลบ จังหวะนี้แหละ ยิง เฮ้ย